สวัสดีคนวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ดวงรายสัปดาห์ 9-15 กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะ คนวันศุกร์สัปดาห์นี้ ถ้าเอากันตรงๆก็ดูเหนื่อย ดูเหนื่อย ดูหน่าย ดูท้อ ดูเซ็ง ดูล้า มันไม่ได้มีอะไรแย่นะ แต่มันรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกหมดไฟ เหนื่อยมานาน สู้มานาน ทำมานาน บางคนทำงานเยอะมาก รู้สึกไม่มีเวลาพักผ่อนเลย หาเงินงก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 เช้ายันค่ำทุกวัน บางคนค้าขายไม่ได้หยุดเลยขายของทุกวัน มันอยู่ในสภาวะที่หมดไฟ ความหมายของการหมดไฟก็คือเบื่อ เซ็ง หน่าย หมดอะไรตายอยาก คนทำงานประจำก็ไม่ค่อยอยากไปทำงานละ ไม่ก้าวหน้าสักทีทำงานแทบตาย ไม่ได้ก้าวหน้าสักที ไม่ได้ไปไหนสักที เงินเดือนก็ไม่ขึ้นสักที คนค้าคนขายช่วงนี้ก็ขายของไม่ค่อยดี หนี้ก็เยอะ อาจารย์ก็จะบอกตรงๆ คุณรู้ตัวดู คุณรู้ตัวดีอยู่แล้ว อะไรที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ อย่ามัวแต่บ่น อย่ามัวแต่เบื่อ ถ้าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ดี ได้เวลาไปหาอะไรใหม่ๆละ เปลี่ยนงาน ย้ายงาน ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายร้าน หรือเบื่ออาชีพ เบื่อค้า เบื่อขาย เบื่ออะไรที่ทำอยู่ ไปทำอะไรใหม่ๆ The Lover คือสัญลักษณ์ของพระเจ้า พระเจ้าให้กำเนิดอาดัมกับอีฟ มันหมายถึงการได้รับโอกาสใหม่ๆ โอ้ย พระเจ้ามาโปรด พระเจ้ามาให้พร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้ทางสว่าง บางคนได้อาชีพใหม่ บางคนได้งานใหม่ ได้เมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นลองอธิษฐาน ลองขอ สิ่งใดที่มันไม่ใช่สำหรับลูก ขอจงเปิดทางให้ลูกได้เจออาชีพใหม่ งานใหม่ แล้วคุณจะได้เจอสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเดิม ไปทำงานใหม่องค์กรดีเจ้านายดี ไปย้ายร้านไปอยู่ที่ใหม่สภาพแวดล้อมดีทำเลดีก็ได้ ความรักถามว่าแย่ไหมอาจารย์ว่าไม่แย่แต่เริ่มเบื่อ สิ่งสำคัญนะ ความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่เริ่มน่าเบื่อ แล้วมันรู้สึกว่าคนอื่นที่เข้ามามันดูตื่นเต้นกว่า ระวังชู้สาว ระวังนอกใจ ไพ่ The Lover เป็นไพ่เสน่ห์ อาจจะมีใครเข้าหาคุณในช่วงจังหวะที่คุณเบื่อแฟน แล้วคุณเองก็เผลอใจต้องระวัง สำหรับคนโสด คนโสดมีโอกาสเจอรักซ้อน คนโสดมีโอกาสเจอรักซ้อนเบื่อหน่ายเซ็งชีวิต แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีความรักเข้ามา ประจวบเหมาะกับจังหวะนี้คุณมีออร่า ถึงบอกไง งานมีโอกาสจะเปลี่ยน ค้าขายมีโอกาสเปลี่ยน ความรักก็เหมือนกัน The Lover เป็นไพ่เสน่ห์ คุณเองจะมีเสน่ห์มากในช่วงเนี้ย ดูดีๆนะ รักกับใคร รักกับใครในจังหวะที่เรากำลังเบื่อท้อเซ็งชีวิตมีคนเข้ามารู้สึกว่าใช่ว่าตอบโจทย์ดูดีๆนะ รักต้องการเวลาเพราะถ้ามันเป็นแค่ความใคร่มันจะเหนื่อยนะส่วนเรื่องของ การเงินแย่ไหมก็ไม่แย่แต่รายจ่ายเยอะ รายจ่ายเยอะมากบางคนนะอาจารย์จะบอกว่า รายจ่ายอะเยอะกว่ารายได้อีกเพราะฉะนั้นช่วงนี้อะไรที่ไม่แน่นอนอะไรที่ไม่มั่นใจการลงทุนที่มีความเสี่ยงในระยะยาวอย่าทำการกู้หนี้ยืมสินที่ต้องเป็นหนี้ในระยะยาวเอาไว้ก่อนช่วงนี้นะแล้วก็เงินเก่าๆที่ให้ใครยืมไปช่วงนี้ก็ยังไม่ได้คืนนะยังโชคดีที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเทวดายังเห็นใจยังมีโชคมีลาภเข้ามาช่วยเลขเด่นเลขมงคลก็คือ9 7 4 มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคุ้มครองสำหรับเรื่องของโชคลาภเนี่ยได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือจริงๆมีดวงอุปถัมภ์บางคนได้ของขวัญของรางวัลของมีค่ามีคนเลี้ยงข้าวมีคนซื้อของมีค่าให้ก็ได้ช่วงนี้ก็ถือเป็นโชคลาภเหมือนกัน ระวังกระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังตกหล่นสูญหายสุขภาพระมัดระวังระบบสืบพันธุ์มดลูกรังไข่อวัยวะเพศต่อมลูกหมากรวมไปถึงความเบื่อความหน่ายความท้อความเซ็งช่วงนี้จะรู้สึกเบื่อนะส่งผลให้หงุดหงิดส่งผลให้คิดเยอะคิดมากเสริมดวงช่วงเนี้ย ใครนะ ใครอยากเสริมดวง ความรักกับการเงินให้เอาพญานาคไปงูกินหางเนี่ยความรักกับการเงินความรักที่มีปัญหากันเนี่ยแก้ได้เงินที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่แก้ได้239 ส่งฟรีได้2ชิ้น ถ้าใครไม่มีโชคมีลาภเอาพระศิวลีเอาพระสังกัจจายเอาพระอุปคุตไป239ส่งฟรีเหมือนกันไม่มีเก็บปลายทางแต่ถ้าใครจะเอา2ชุดนี้อาจารย์ให้ราคาพิเศษนะ399ได้ไปเลยทั้งหมดนี่ที่ถืออยู่แคปหน้าจอแล้วส่งรูปมาให้อาจารย์ได้เลย399ส่งฟรีแต่ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะ ไปเติมน้ำมันตะเกียงไปบำรุงค่าน้ำค่าไฟใครที่เบื่อที่หน่ายที่ท้อที่เซ็งไปเติมไฟให้กับตัวเองพาตัวเองไปกินไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปหาความสุข กดแชร์กดไลค์ใครจะสนใจดูดวงชอบแม่นยำยังไงทักแชทมาคุยกันอยากได้บูชาอะไรเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวแก้เคล็ดเดี๋ยวแก้ดวงให้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ